บนจังหวัดกรุงไทยเฮข่าวดีสำหรับนักลงทุน AUM ของบริษัทเติบโตถึง 1 ล้านล้านบาทแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยที่เราจะพูดถึงวันนี้ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย KTAM ที่เป็นนักบริหารกองทุนแห่งหนึ่งในไทยมีข่าวดีมาฝากว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิภายใต้การบริหาร AUM ของบริษัทเติบโตแล้วถึง 1 ล้านล้านบาท นางชวินดาหานรัตนกูล กรรมการผู้จัดการของบริษัทได้เปิดเผยข้อมูลนี้ให้กับสื่อว่ามูลค่า AUM ของบริษัทตอนนี้เป็น 1,700,000 ล้านบาท ข้อมูลตั้งแต่ 26 กันยายน 2568 และเติบโตขึ้นเป็นระดับที่ต้องการในปีนี้คือ 1 ล้านล้านบาท โดยเติบโตประมาณ 5-6 หมื่นล้านบาทจากสิ้นปีที่แล้วที่มีมูลค่า 9.4 แสนล้านบาทเพียงเท่านั้น นางชวินดาได้อธิบายว่าการเติบโตของ AUM มาจากการลงทุนในกองทุนรวมที่เป็นกองทุนที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันโดยเฉพาะกองทุนตราสารหนี้และกองทุนหุ้นต่างประเทศที่มีผลตอบแทนเยี่ยมทำให้มูลค่าของกองทุนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อนักลงทุนในบริษัททั้งในระยะสั้นและระยะยาว บนจังหวัดกรุงไทยเป็นรายที่ 4 ในอุตสาหกรรมกองทุนไทยที่มีมูลค่า AUM เติบโตและครองส่วนแบ่งการตลาดอยู่อันดับ 4 จากอันดับแรกซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจและเป็นเครื่องหมายถึงความสำเร็จของบริษัทในการบริหารกองทุน สำหรับภาพรวมของปีนี้ มกราคม สิงหาคม ธุรกิจกองทุนรวมของบริษัทเติบโต 7.7% จากสิ้นปีที่แล้วซึ่งสูงกว่าอุตสาหกรรมเติบโตรวม 7.2% หากรวมทั้ง 3 ธุรกิจกองทุนคือกองทุนรวมกองทุนส่วนบุคคลและกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมูลค่า AUM ของบริษัทเติบโต 4.4% จากสิ้นปีที่แล้วและอุตสาหกรรมเติบโตรวมเพิ่มขึ้น 5.5% นางชวินดาได้แสดงความคิดเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้และตลาดหุ้นยกเว้นกองทุนหุ้นไทยที่มีการเติบโตไม่เท่ากับตลาดหุ้นต่างประเทศ ซึ่งมีการเติบโตและผลตอบแทนเยี่ยมมากขึ้นทำให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในกองทุนหุ้นต่างประเทศมากขึ้นตัวอย่างเช่นกองทุนหุ้นสหรัฐกองทุนหุ้นจีนและกองทุน KT Precious ที่ลงทุนในหุ้นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับทองคำและแร่หายากซึ่งมีผลตอบแทนในปีนี้สูงถึง 112% สำหรับแผนงานของบริษัทในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้บริษัทเตรียมออกกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF ที่จะลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีและกองทุนมันนี่มาร์เก็ตสกุลเงินเหรียญสหรัฐ USD ซึ่งอยู่ระหว่างวางระบบและคาดว่าจะเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายน ธันวาคมนี้หรือช้าในเดือนมกราคม 2569 เพื่อตอบโจทย์ผู้ลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนในสกุลเงิน USD สำหรับแผนงานปีหน้าบริษัทมีแผนออกกองทุนมันนี่มาร์เก็ตสกุลเงิน USD และกองทุนใหม่ๆอีกหลายๆกองทุนเพื่อตอบโจทย์ผู้ลงทุนให้เพิ่มขึ้นทั้งในไทยและต่างประเทศ ซึ่งมีการวางแผนร่วมกับธนาคารกรุงไทยและเอเจนต์ นางชวินดาได้เผยว่าบลจ.กรุงไทยได้ออกกองทุนใหม่ๆมากถึง 10 กองทุน และหนึ่งในนั้นก็คือกองทุนมันนี่มาร์เก็ตที่มีชื่อว่ากองทุนเปิดกรุงไทยตราสารตลาดเงินภาครัฐ KTSV KTB ซึ่งเป็นกองทุนที่ขายแล้วได้เงินในวันเดียวที่ 1 ผ่านแอปกรุงไทย Next ของธนาคารกรุงไทย และได้รับความสนใจจากนักลงทุนมากๆ เมื่อเปิดตัวในเดือนกันยายน ซึ่งมีมูลค่าแต่หมื่นล้านบาท และให้ผลตอบแทนมากกว่า 1% สูงกว่าฝากออมทรัพย์ที่อยู่ที่ 0.25% ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักลงทุน นางชวินดาได้เผยว่าสมาคมบริษัทจัดการลงทุน AMC ที่เป็นสมาคมที่เกี่ยวข้องกับบริษัทจัดการกองทุนกำลังมีแผนเข้าหารือกับรัฐมนตรีว่าการคลังเพื่อขอต่ออายุมาตรการภาษีกองทุนรวมเพื่อการออม SSF ซึ่งหากได้รับอนุมัติจะเป็นสิ่งที่ดีต่อนักลงทุนในบริษัทมากมาย สรุปแล้วการเติบโตของอมของบนจังหวัดกรุงไทยเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนในบริษัทและเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เราจะต้องติดตามกันว่าการเติบโตนี้จะมีผลต่อการลงทุนในปีหน้าไหม จะมีการเติบโตต่อเนื่องหรือไม่ และยังมีแผนงานที่น่าสนใจอีกมากมายที่บริษัทจะนำมาให้กับนักลงทุนในปีหน้าทำให้เราต้องติดตามข่าวสารอย่างติดตาม คุณคิดยังไงกับข่าวดีนี้ คิดว่าการเติบโตของอมจะมีผลต่อการลงทุนในปีหน้าไหม มีความคิดเห็นอะไรไหมที่ต้องการแบ่งปันกับเรา ชวนให้เพื่อนๆมาติดตามข่าวสารกันเลย